ว้ายตายแล้ว นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กำไลข้อมือฉันตายก็ว่าหายไปไหนหาไม่เจอมาเจอในคลิปนี้นะคะทุกคนพี่เชมซื้อที่เพจไหนวะ <laughs> เพจอะไรไม่รู้ฉันก็จำไม่ได้แล้วอะ1 2 3พาง <laughs> ใหญ่ปะคือใหญ่สะใจมากนี่คือคลุมหัวได้เลยนะเนี่ย สวัสดีนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะวันนี้นะคะพี่เชมก็จะมาเปิดกรุกระเป๋าให้ดูนะคะว่ากระเป๋าที่พี่เชมใช้แต่ละใบเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างต้องบอกก่อนนะคะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบสีดำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีกระเป๋าแต่สีดำสีดำสีดำหมดเลยนะแล้วก็เป็นกระเป๋าที่แบบไม่ได้มีราคาแพงมากนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ของแพงเท่าไหร่นะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกที่ได้มาก็เพิ่งซื้อมาน่าจะไม่นานนี้เองประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะนั่นก็คือกระเป๋าผ้านะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขียนเลยนะคะว่า black black คือสีดำก็จะเป็นแบบสีพื้นทรงเกาหลีนะคะทุกคนอันนี้ก็มีราคาที่ไม่ได้แพงมากนะคะราคาประมาณ35 บาทแต่คุณภาพแม่งโคตรดีนะคะเพราะว่าสามารถจุของได้เยอะมากๆอ่ะที่สำคัญคือมีซิปเว้ยและซิปแบบเป็นซิปที่แข็งแรงมาก อ่ะเห็นป่ะได้ยินเสียงป่ะนี่เลยนะคะ สามารถจุของได้แบบโอ้โหจุของได้เยอะมากนะคะทุกคนแล้วก็เป็นกระเป๋าที่ถูกและดีจริงๆนะคะอันนี้สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee ได้เลยค่ะ ใบที่2นะคะที่ซื้อมานานมากซื้อนานประมาณ5ปีแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาเท่าไหร่เนาะนี่เลย มันจะเป็นใบที่ค่อนข้างโบราณแล้วก็เก่ามากอะดูดิจะมีความลอกบริเวณตรงมุมนะคะก็เลยไม่ได้ใช้เขาแต่ว่าที่ชอบเขาก็คือว่าเขามีซิปอะค่ะที่แข็งแรงแล้วก็พอเปิดปุ๊บเนี่ยจะมีหลายช่องทางให้เราสามารถเลือกใส่ของว้ายตายแล้ว นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กำไลข้อมือฉันตายก็ว่าหายไปไหนหาไม่เจอมาเจอในคลิปนี้นะคะทุกคนก็จะมีหลายช่องทางให้เราสามารถเลือกใส่ของได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องนี้ช่องนี้หรือว่าช่องตรงกลางก็สามารถใส่ได้อันนี้เขาไม่เจาะทะลุนะคะคือปิดให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคนนี่อย่างที่เห็น ซึ่งกระเป๋าใบนี้จะบอกว่าหนังดีมากแต่เสียตรงที่ว่าเขาลอกง่ายไปหน่อยก็ ไม่ค่อยโอเคตรงนี้แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องคุณภาพการใช้งานเนี่ยดีนะคือดีมากเลยนะเป็นทรงที่สวยมากทุกคนหยิบก็คือเท่อะหยิบแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ไปร้านกาแฟไปวางปุ๊บแล้วก็นั่งพิมพ์งานอะไรก็ว่าไปคือมันดูดีหรูหรามากนะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ ใบละนะถ้าเกิดจำไม่ผิด5ปีที่แล้วเนาะประมาณ 600-700 บาทมั้ง แต่พูดถึงคุณภาพดีมากเสียดายตรงที่เขาลอกถ้าเขาไม่ลอกก็คงใช้ต่อนะคะเคยได้ยินว่ากระเป๋าพวกนี้มันสามารถซ่อมได้เนาะใครนะคะที่รู้ร้านซ่อมกระเป๋าหรือว่ารู้ร้านที่แบบแปะกระเป๋าก็ติดต่อมาที่ชะเอมได้นะคะเดี๋ยวเชมจะฝากกระเป๋าไปซ่อมหน่อยนะคะเพราะว่าใบนี้มันดีมากๆเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มันพังเพราะว่าคุณภาพมันก็ใช้ดีจริงๆแต่เสียตรงที่หนังมันลอกง่ายแค่นั้นแหละค่ะเลิศอันนี้นะคะเราจะเรียงจากเก่าไปหาใหม่นะคะทุกคน ใบถัดมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้ค่ะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะซึ่งเชมเป็นคนชอบกระเป๋าสะพายข้างมากเพราะว่ารู้สึกว่ากระเป๋าสะพายข้างอ่ะมันเหมาะกับเรานะคะใบนี้นะคะเชมใช้ตอนเรียนอยู่นะคะใช้ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่จนเรียนจบมาก็ยังใช้อยู่ในบางครั้งบางคราวแต่ว่าที่ไม่ค่อยได้ใช้เขาเพราะว่าเขาเก่านะคะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เขาแล้วนะคะใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่นะคะสามารถจุเอกสารหรือว่าใส่เป็นพวกหนังสือชีสไปเรียนได้ในสมัยก่อนที่ผ่านมาประมาณช่วง4ปีอ่ะตอนนั้นเราก็แบบ ไม่ค่อยแบกของไปโรงเรียนเยอะก็สามารถแบกได้เนาะจะเป็นกระเป๋าที่มีความเขาเรียกว่า สะดวกสบายอ่ะเราเป็นคนชอบกระเป๋าแบบเนี้ยแนวเนี้ยแล้วก็ไปมหาลัยอ่ะทุกคนก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วมันดูแบบเท่ๆดีนะก็เลยชอบอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พอเปิดมาข้างในนะฮะก็จะเจอกับช่องที่ใหญ่มาก นี่นะคะทุกคน คือใหญ่ใหญ่มากใส่ของได้แบบ จุใจนะคะสามารถใส่อุปกรณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต iPad นะอุปกรณ์สายชาร์จโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปต่างๆสามารถใส่ได้หมดเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเชมซื้อที่เพจนะคะพี่เชมซื้อที่เพจไหนวะ <laughs> เพจอะไรไม่รู้ฉันก็จำไม่ได้แล้วอะซึ่งอันนี้เขา pre-order มาจากจีนนะคะทุกคนราคาประมาณ 700-800 บาทประมาณนี้เนาะความคุ้มค่านี่คือคุ้มมากๆจนปัจจุบันน่ะผ่านไปแล้ว 4-5 ปีคุณภาพยังดีเหมือนเดิมแต่ว่าเขาก็จะแบบมีสีที่ค่อนข้างเก่าไปนิดนึงนะคะสีมันก็จะด้านขึ้นเพราะว่าเราใช้หนังเขาเนี่ยมานานมากแล้วอ่ะมันก็จะด้านลงไปนิดหน่อยแล้วก็สีมันก็จะมีความดูไม่ค่อยเหมือนใหม่เท่าไหร่นะคะตัวถัดมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างเหมือนกันนะคะอันนี้ซื้อจากเกาหลีฮงแดสตรีทนะคะเคยพูดไปแล้วในคลิป My Favorite ประจำเดือนกรกฎาคมเดือนนี้นะคะทุกคนก็คือกระเป๋า Supreme งานแฟชั่นนะคะอันนี้เชมก็ซื้อจากที่ฮงแดสตรีทนะคะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกแล้วก็เพื่อนก็แบบได้ไปแวะได้ไปเดินเที่ยวกันแล้วก็ไปเดินแวะร้านหนึ่งเป็นร้านกระเป๋าเขาห้อยมาเลยปุ๊บแล้วก็เฮ้ยมึงแป๊บนึงกูขอไปซื้อก่อนก็เห็นปั๊บรีบซื้อเลยจ้านะก็เป็นกระเป๋า Supreme งานแฟชั่นที่มีความแบบมันแฟชั่นนะเข้าใจคำว่าแฟชั่นป่ะมันก็จะแบบมีความแฟชั่นต่างๆที่ลงในตัวกระเป๋านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเป๋าตาข่ายหน้าหรือว่าเรื่องของกระเป๋าหลังก็มีด้วยตรงเนี้ยคือชอบมากชอบกระเป๋าหลังมากที่มีซิปนะคะเพราะว่าสามารถใส่มือถือเข้าไปปุ๊บแล้วของไม่หายแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ติดตัวเราอย่างนี้ตลอดเวลาก็เลยแบบชอบตรงส่วนนี้เนาะที่สำคัญนะคะคือกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันเป็นกระเป๋าที่มีขนาดใหญ่เห็นเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าข้างในไม่เล็กนะจ๊ะจะให้ดู1 2 3 พาง <laughs> ใหญ่ปะคือใหญ่สะใจมากนี่คือคลุมหัวได้เลยนะเนี่ย <laughs> คือมันใหญ่ถึงขนาดคลุมหัวได้เลยคุณผู้ชมนะฮะกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่มีราคาอยู่ที่ประมาณ 2-3 หมื่นวอนมั้งถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 600-700 บาทนะฮะเพราะว่าเราซื้อจากเกาหลีนี่ไปซื้อเองไปเลือกสีเองเลยแล้วก็เลือกแต่สีดำนะครับเพราะว่าชอบสีดำเนาะตรงนี้ก็คือรู้กันนะคุณผู้ชมนะดูจากข้างหลังได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่นอนเอยผ้าม่านหรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำสีขาวซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าสีดำเวลาใช้แล้วมันดูสุขุมนุ่มลึกดีก็เลยชอบนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าเป้ backpack นะคะซึ่งแบรนด์ที่ใช้ในสมัยก่อนเมื่อประมาณ ปีที่ผ่านมาเฮ้ยปีที่ผ่านมาหรือเปล่า น่าจะปีที่ผ่านมาเพราะว่าเราซื้อมามันข้ามปีไปแล้วเนาะก็เป็นของ Anello ค่ะนี่เลย กระเป๋านี้นะคะเคยถูกพูดไปใน My Favorite ก่อนหน้าเดือนกรกฎาคมประมาณ 6-7 เดือนได้ค่ะทุกคนค่ะก็กระเป๋า Anello รุ่นนี้เป็นกระเป๋า Anello รุ่นที่มีตารางนะคะแล้วก็เป็นรุ่นสีดำล้วนนะคะทุกคนสวยมากคือดีมากเป็นกระเป๋าทรงขนมจีบนะคะสามารถจุของได้เยอะมากไม่แพ้กันนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยคือปากเขากว้างมากๆแล้วก็สามารถจุคนเข้าไปได้เลยค่ะ1คนนะคะทุกคนก็จะมีความใหญ่แล้วก็พกพาเนี่ยง่ายนะคะเพราะว่าเป็นกระเป๋าทรงมาตรฐานก็คือคลาสสิกของ Anello นะคะคือมันจะมีหลายแบบอะค่ะคลาสสิกตารางคลาสสิกสีพื้นคลาสสิกหนังหรือคลาสสิกผ้าเนาะก็สามารถไปเลือกหาได้ซึ่งมีราคาที่ไม่ได้แพงมากนะคะประมาณ 2,000 กว่าบาทซึ่งจะบอกว่า Anello เนี่ยลดราคาบ่อยมากนะคะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ฉันแต่ฉันก็พูดเพราะว่าอะไรเพราะว่าชอบจริงๆ Anello ต้องเข้าแล้วนะไม่เข้าไม่ได้นะเว้ยสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นคือข้างหลังค่ะข้างหลังเขาจะมีซิปลับอยู่ซึ่งซิปนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ปึ๊บ เปิดแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือเนี่ยล้วงเข้าไปค่ะล้วงเข้าไปเอาของไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็สามารถล้วงหยิบขึ้นมาได้แล้วก็ปิดแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันเนาะเวลาบางทีเราไปเที่ยวหรือว่าเวลาเราแบบไม่ทันตั้งตัวขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าอะไรก็ช่างต้องถึงกับต้องเอากระเป๋ามาห้อยอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะมันมีซิปข้างหลังก็กลัวคนแบบว่าจะมาขโมยของฉันหรือเปล่าถูกป่ะยิ่งไม่ของมีค่ายิ่งไม่ควรไว้กระเป๋าหลัง Anello เนี่ยไม่ค่อยโอเคตรงนี้แต่ว่าเรื่องของทรงขนมจีบเรื่องของสีเรื่องของเนื้อผ้า texture อะไรเงี้ยผ่านหมดเลยคือดีมากนะคะทุกคนถัดมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่ได้จาก Perfume นะคะก็คือ Versace Perfume เป็น set box นะฮะเป็น gift set นะคะทุกคนจาก Perfume ก็จะเป็นแบบนี้เลยมันจะเป็น Perfume รุ่นนี้ค่ะที่พี่เชมได้มาซื้อเป็น box ของเขาเนาะได้น้ำหอมได้กระเป๋ามาก็แถมมาทั้งคู่เลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะเน้นใช้งานเรื่องของการใส่พวกเครื่องสำอางมากกว่านะคะจะให้ดูข้างในจุของได้เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแว่นตานะคะแว่นตรงแว่นตากระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยจุได้หมดนะคะทุกคนใหญ่มากหรือว่าเราอยากที่จะสะพายแบบสะพายตรงไหล่ก็ได้นะคะจะได้แบบนี้ ก็จะมีความคุณนายนิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยอยากสะพายตรงไหล่เท่าไหร่เพราะว่าคิดว่ามัน อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเท่าไหร่นะบางทีเราสะพายอย่างเงี้ยเราไปตลาดเงี้ย ทองกวาว 90 นึกออกปะมันไม่ได้นะคะก็เลยแบบโอเค ใส่ในกระเป๋า Anello อีกทีหนึ่งละกันนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นของฟรีที่ได้มาคุ้มค่ามากๆค่ะ แล้วก็หนังดีมาก texture ของ Versace เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเลิศจริงๆสำหรับตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวที่พี่เชมเพิ่งได้มาวันนี้ แบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นของ Anello เหมือนกัน นั่นก็คือนี่ค่ะ Anello Limited Edition นะคะ เป็น Classic Black นะคะ ก็คือเป็นอะไหล่ดำทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิปนะคะ เรื่องกระดุมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นสีดำหมดเลย ซึ่งตรงนี้คือแบบ โอ้โห ถูกใจอีชอยมาก เห็นปั๊บนี่กดสั่งซื้อแทบไม่ทัน ยิ่งเป็นเทศกาล 77 Happy Birthday นี่คือแบบ oh my god ฉันสั่งซื้อไม่ทันแล้วถูกไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีความใหญ่มาก ใหญ่แบบคือสวยอะแล้วสะพายปั๊บนี่คือดูเท่ อันนี้เป็นกระเป๋าแล็ปท็อปนะคะ เพราะว่าพี่เชมจะเอาไปใส่แท็บเล็ตหรือว่าใส่ iPad ของพี่เชมที่ซื้อนะคะ ทุกคน เขาจะเป็นทรงที่เหมือนแบบให้ความรู้สึกเท่ๆหน่อยนะคะ มีความนักเดินป่านักลุยเขานะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นตัวต๊อปแท็บนะ <laughs> ต๊อปแท็บนะใส่ปุ๊บเอาหลุด ใส่ปุ๊บนะคะ ก็จะไม่หลุดไปจากกันนะคะ ตรงนี้คือดีมาก เวลาเราไปไหน เวลาเราวิ่งหรือเดินทางเงี้ย มันก็จะไม่หลุดออกจากกันเว้ย ตรงนี้คือชอบมากนะคะอ่ะต่อไปนะคะจะให้ดูเรื่องของความจุภายในกระเป๋านะฮะ เป็นรุ่น limited ก็ต้องแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาไง นี่นะคะ ความจุ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะ แล้วก็เขาจะมีช่องที่ไว้ใส่ iPad โดยเฉพาะนะคะ ทุกคนเป็นช่องเล็กๆเนาะ สามารถใส่ iPad เข้าไปได้หรือว่าโน้ตบุ๊กที่คุณมีนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องใหญ่เลย ช่องใหญ่ช่องกว้าง ปากกว้างมาก เป็นขนมจีบที่ปากกว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ Anello เนาะเขาก็จะมีซิปข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็เป็นซิปที่บอกได้เลยว่าอันตราย มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะคะ นี่เลยค่ะซิปข้างหลังอย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บไม่ใช่ว่าจะเอามือล้วงได้ทันทีนะเว้ยมือต้องผ่านนี้ก่อนค่ะ ต้องผ่านกระเป๋าแท็บไอ้แล็ปท็อปก่อน ต้องผ่านกระเป๋าแล็ปท็อปก่อนนะคะ ถึงจะสามารถล้วงเข้าไปได้แบบนี้แบบนี้เนาะก็ไปหยิบพวงกุญแจมาหรือว่าอะไรก็สามารถหยิบได้นะคะ ทุกคน ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะ สงวนราคาอยู่ที่ ตอนนั้นเช็คมันเท่าไหร่วะราคาเต็มประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคนแต่ว่า Happy Birthday 77 มันลดอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆพันต้นๆนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าที่เชมอ่ะชอบมากๆ ชอบที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ก็เลยเห่อนิดหน่อยเนาะก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่คิดว่า มันเหมาะกับเราที่สุดละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางไปหาผัวหรือว่าเรื่องใส่แล็ปท็อปเรื่องใส่ MacBook ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะวันนี้นะคะพี่เชมก็มารีวิวเปิดกรุกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่ากระเป๋าแต่ละใบเนี่ยมีแบบไหนบ้างเนาะก็ส่วนมากก็จะเป็นทรงกระเป๋า backpack แล้วก็กระเป๋าสะพายข้างซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี IG นะคะสำหรับ Facebook พี่ชเอมก็มีชื่อว่าชเอมเป็นภาษาไทยสามารถไปพิมพ์ค้นหากันได้ แล้วก็ IG นะคะพี่จะแปะตรงนี้ก็ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย